มาไหม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม AiiRKi Channel ในวันนี้เป็นคิวของเจ้าจุ่นนะจริงๆวันนี้นะฮะจะมาทำความสะอาดที่นอนจุ่นไอ้จุ่นมันมีที่นอน ที่นอนเยอะนะฮะอันนี้ก็หงายท้องจังเลยฮะอันนี้ก็หงายท้องจังเลย จะมาให้ดูกันว่าจุ่นเนี่ยนอนที่นอนอะไรบ้างและที่นอนแต่ละชิ้นนะฮะมันจะมีประวัติที่แบบจู่ๆซื้อมาแล้วกลายเป็นที่นอนจุ่นเดี๋ยวมาดูกันว่าชิ้นแรกคืออะไรนะฮะจุ่นขอหน่อย เอานี่ เอามาขอหน่อยขอหน่อยสะบัดสะบัด เนี่ยนี่คือที่นอนจุ่นชิ้นแรกนะฮะดูสภาพขนหมาฮะถ้าสังเกตนะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นหมอนที่เอาไว้ไว้ในรถนะฮะเมื่อก่อนก็เอาไว้ในรถแล้วสักพักก็ย้ายมาไว้ในห้องนั่งเล่นมาไว้ในบ้านนี่แหละแล้วทีนี้ก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะคือไม่ได้ยกให้มันเป็นที่นอนเลยนะฮะแต่ว่ามันเอาไปนอนเองปกติถ้าเกิดมันเห็นพวกตุ๊กตาเนี่ยมันจะเอาไปฟัดเล่นนะฮะแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ทำลายแต่ว่ามันนอนนอนทับแล้วก็ทำให้แบบเป็นหมอนเน่าๆสุดท้ายก็ต้องยกให้มันนี่คือชิ้นต่อไปนะฮะมองมอง เอามาทำอะไรเหรอ นี่ไงมาคุมอย่างนี้เอามาคุมหมานี่ฮะขึ้นมานอนละ อ่านี่คือที่นอนจุ่นอีกชิ้นหนึ่งนะที่มันค่อนข้างใช้เป็นประจำมันคือถุงนอนที่เอาไว้แบบไปค่ายไปแคมป์นะฮะผมจำได้ว่าไอ้ถุงนอนเนี่ยเคยเอาไปค่ายลูกเสือสมัยเด็กมากๆนะฮะหลายปีแล้วแต่ว่าพอไม่ได้ใช้ก็กลายเป็นที่นอนหมาเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นหมอนหมอนปกตินะฮะหมอนโง่ๆนี่ก็คือหมอนอีกอันหนึ่งที่จุ่นใช้นอนไม่ได้มีอะไรพิเศษก็เป็นเหมือนหมอนที่เราใช้หนุนกันทั่วไปนี่แหละแต่ว่าหมอนอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะก็เลยยกให้หมาไปนั่นแหละแค่นี้ก็สบายแล้วนะฮะอิจฉาหมาเหลือเกิน นี่ชิ้นนี้มาเริ่มเทิมเลยนะฮะต้องบอกว่าชิ้นนี้ซื้อมาเพื่อเป็นที่นอนหมาจริงๆเพราะว่าอันนี้คือที่นอนสำหรับหมาเลยจุ่นขึ้นมาเนี่ยนะ ขึ้นมานี่หน่อย ขึ้นมานี่หน่อย ขึ้นมานี่ขึ้นมาเนี่ยเออขึ้นมา ขึ้นมา นอนนอนเนี่ยฮะเป็นที่นอนที่ตอนที่มันเด็กๆมันจะนอนแล้วตัวมันจะมันจะไม่เลยแต่ว่าพอมันโตแล้วเนี่ยตัวมันแบบนอนเกยจะสบายไปไหนนะฮะไอ้นี่ก็เล่นทั้งคลิปเลยแล้วเดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้ายนะฮะซึ่งชิ้นสุดท้ายเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดมาดูกันว่าคืออะไร มองมอง จุนต่อไป ต่อไป นี่ฮะชิ้นสุดท้ายคืออะไรเรียกว่าเก้าอี้ถั่วนะฮะเมื่อก่อนเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เอาไว้วางในบ้านสามารถนั่งแล้วก็ นั่งได้หลายท่ามากเลยแต่ว่าสภาพตอนนี้คือมันเน่าแล้วนะฮะมันกลายเป็นที่นอนหมา ลุกลุกลุก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
Nope.
นี่นี่นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ รู้สึกจะชอบตัวนี้ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นขึ้นมานี่ ขึ้นมา เออนั่นแหละ นี่นะฮะเป็นที่นอนที่จุ่นใช้นอนอยู่ทุกวันนี้จริงๆไม่ใช่ที่นอนหมานะฮะอย่างที่บอกคือเก้าอี้ทัวร์แล้วมันนำมานอนทุกคืนเลยนะฮะนอนจนเน่าแล้วเวลาเพื่อนบ้านมาบ้านเนี่ยก็จะแบบเขาเห็นเก้าอี้ตัวนี้เขาก็แบบเฮ้ยน่านั่งเขาก็จะมานั่งคนในบ้านเนี่ยจะรู้กันว่ามันไม่ค่อยน่านั่งเท่าไหร่นะใช่ไหมจุน นั่นแหละนะฮะ นี่คือที่นอนจุ่นทั้งหมด โอเค เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะฮะ มีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึง อะไรจุ่นดิ้นดิ้นดิ้นงาน Caster Day นะฮะ ซึ่งงาน Caster Day เนี่ยที่น้องๆเคยไปมาหลายๆครั้งนะฮะ ได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะ รู้ว่าจะได้ไม่ตกเทรนนะฮะ งานนี้ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น โอ เอส Day จาก Caster Day เป็น โอ เอส Day นะฮะ ไม่ใช้ Caster Day แล้ว เพราะว่าภายในงานเนี่ยไม่ได้มีแค่นัก cast เกมนะฮะ คือมีหลายอย่างมาก มีทั้งยูทูบเบอร์ vlogger เพื่อให้เข้ากับหลายๆอย่างที่ไม่ใช่ cast เกมอย่างเดียวนะฮะ งาน โอ เอส Day นะฮะ จะจัดวันที่ สิบแปด มิถุนายน ช่วงเวลา สิบโมงถึง หกโมงเย็นที่ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ งานนี้น้องๆจะได้ร่วมสนุกสนานกับพวกพี่ๆเหล่า โอ เอส นะ จะขึ้นมาเล่น Nintendo Switch บนเวที พร้อมกับมีแจกของรางวัลมากมายเลย ก็จะมีกิจกรรมสุ่มการ์ดนะฮะ ก็จะเป็นลาย signature ของเหล่ายูทูบเบอร์หรือว่านัก caster ทั้งหลายนะฮะ มีให้สะสมมากมายถึง สิบหก ลายเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมสุ่ม Lucky Draw นะ ก็ลองมาเล่นดูกันได้นะ ใครที่มาก็มาทักทายกันได้เลยไม่กัด นานๆที่จะมีโอกาสได้พบปะกับน้องๆนะฮะ ใครที่มาได้ก็อยากให้มานะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.